สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆทำผัดเปรี้ยวหวานใส่ไก่สำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี หอมหัวใหญ่ แตงกวา เห็ดหูหนู ต้นหอมหั่นท่อน พริกหวาน สีแดง สีเขียว แล้วก็มะเขือเทศค่ะ แล้วก็จะมีสับปะรด เนื้อไก่หั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ กระเทียมสับ ซอสปรุงรส น้ำปลา ซอสหอยนางรม ซอสมะเขือเทศ น้ำตาลทราย ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ น้ำมันพืชค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะ น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ เจียวให้กระเทียมเหลืองก่อนค่ะ กระเทียมเหลืองแล้วค่ะ ใส่เนื้อไก่ลงไปเลย เราจะผัดหอมหัวใหญ่ลงไปพร้อมกับเนื้อไก่เลยค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปก่อน ตามด้วยสับปะรดค่ะ ผัดสับปะรดก่อนนะคะ เขาจะได้น้ำเขาจะได้ออก เขาจะได้มีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆของสับปะรด เราต้องผัดให้สับปะรดเนี่ยเขาแตกเปรี้ยวก่อน ไก่เริ่มสุกแล้วเราก็จะใส่แตงกวาค่ะ แตงกวากับเห็ดหูหนูลงไปพร้อมกันเลย ตามด้วยพริกหวานค่ะ เดี๋ยวมะเขือเทศกับต้นหอมใส่สุดท้ายเลยค่ะ เพราะเขาจะสุกง่ายแล้วเดี๋ยวเขาจะเละ เราเติมน้ำสะอาดลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็รอให้ผักนิ่มค่ะ รอให้แตงกวาเขานิ่มก่อน เราก็จะมาปรุงรสชาติกันเลยนะคะ ก็จะมีซอสมะเขือเทศค่ะ ซอสมะเขือเทศเราก็ใส่ประมาณสี่ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยซอสหอยนางรม สองช้อน ซอสปรุงรส สองช้อน ใส่น้ำปลาค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนก่อน ตามด้วยน้ำตาลทราย ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ เขาจะมีรสชาติเปรี้ยวนำหวานตามนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ ก็ รอให้ผักเขานิ่มลงก่อนค่ะ ตอนนี้ผักของเราก็นิ่มแล้วค่ะ ได้รสชาติตามที่เราชอบแล้วค่ะ มีรสชาติเปรี้ยวนำหวานตามค่ะ ก็จะใส่มะเขือเทศค่ะ แล้วก็ต้นหอมหั่นท่อนลงไป เมนูนี้เต็มไปด้วยผักเลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลย น่าทานไหมคะ ผัดเปรี้ยวหวานใส่ไก่ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สกันเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานใส่ไก่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ